หลังจากดื่มน้ำอัดลมไปหนึ่งชั่วโมงร่างกายคุณจะได้อะไรบ้าง โดยมองโลกมองไทยบายธีรภัทร์สิบนาทีแรกร่างกายของคุณจะดูดน้ำตาลขึ้นมาสิบช้อนชายี่สิบนาทีต่อมาร่างกายของคุณจะมีน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นสี่สิบนาทีต่อมาม่านตาคุณจะขยายความดันโลหิตในเลือดจะสูงขึ้นและที่สำคัญคือสมองคุณจะบล็อกไม่ให้คุณง่วงเพราะในนั้นมีสารคาเฟอีนอยู่และหนึ่งชั่วโมงต่อมาร่างกายคุณจะสูญเสียแคลเซียมแมกนีเซียมและสังกะสีซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการเสริมสร้างกระดูกเป็นอย่างยิ่ง สิ่งต่างๆนะครับเราอาจจะอร่อยเราอาจจะติดเราอาจจะ คุ้นเคยกับมันแต่สิ่งที่สำคัญคือมันไม่มีประโยชน์กับร่างกายเราเท่าไหร่เลยแล้วลองมาดูนะครับว่าเทคนิคของการกินอย่างไรให้ผอมเราควรจะต้องเลี่ยงข้าวน้ำตาลและเลี่ยงแป้งเพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับมันจะเป็นส่วนสะสมของไขมันในร่างกายถ้าเรากินหวานมันจะลงพุงถ้าเรากินเค็มมันจะลงขาถ้าเรากินมันมันจะออกข้างเราลองดูนะครับว่าตอนนี้เราออกอะไรอยู่ถ้าเราออกสิ่งใดสิ่งหนึ่งเราสามารถลดได้ตามโครงสร้างนี้เลยครับจากธีรภัทร์นะครับเกิดมาเพื่อแทนคนเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ